Lily หันมาหน่อยค่ะ วันนี้หนูขี่อะไรมาคะ
นี่ค่ะนะ
มีรถแทรกเตอร์มีน้ำด้วยนะคะ อ้าวทีนี้ เรามาเจออะไรคะ
เจอน้ำแข็งค่ะ
เจอน้ำแข็งไหนพาท่านผู้ชมไปดูซิน้ำแข็งอยู่ตรงไหน อย่าลงไปลึกนะ โอ้อยู่ตรงนั้น Lily ชี้ให้ดูอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นั่นแหละค่ะ หนาวเนาะนอร์เวย์วันนี้ ตื่นเช้ามาก็-6 องศา ตอนนี้อยู่ที่-1 Lily อย่าลงไปนะ
แม่มันคือเต่า
<coughs> เหมือนเต่าเลย Lily บอก เหมือนเต่าเหมือนอะไรอีก เป็นน้ำแข็งนะคะ มันหนาวมากอะเนาะ น้ำก็เลยเป็นน้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูอย่างอื่นกันนะคะ Lily เจออะไรคะ
ป้าย
เจอป้าย โอ้โห โอเค ทีนี้เราจะขี่รถต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม